พี่เฟิร์นครับซื้อผ้าอ้อมเด็กมาทำไมเยอะแยะครับ
พี่ซื้อไปฝากลูกเพื่อนก็เลยมาสามอันแล้วเนี่ยเขามาส่งให้
แล้วอย่างพี่เฟิร์นเนี่ยมีเวลาช็อปกับเขาด้วยเหรอครับ
พี่เนี่ยไม่ต้องไปช็อปเองแล้วไนท์สมัยนี้โดยเฉพาะสินค้าแม่และเด็กนายรู้หรือเปล่าว่ามันมีขายหลายช่องทางมากเลยนะไม่ต้องเดินทางรถติดแล้วก็ไปห้างสรรพสินค้าไปเจอผู้คนมากมายเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีให้ซื้อได้ทุกช่องทางเลยที่สำคัญนะนายสินค้าแม่และเด็กเนี่ยฮอตมากเพราะตอนนี้นายก็รู้อยู่แล้วเนาะคนสมัยนี้มีลูกน้อยลงเพราะฉะนั้นลูกแต่ละคนที่เขาเนี่ยคลอดออกมาก็อยากจะดูแลให้ดีที่สุดตลาดนี้ก็เลยเติบโตมากไม่ใช่แค่บรรดาสินค้าพวกนี้เท่านั้นแต่ว่าก็รวมถึงพวกนิทานหนังสือหรือแม้แต่พวกของที่เสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับเด็กด้วย
อืม อืม อืมแล้วอย่างพี่เฟิร์นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยครับเลือกช่องทางไหนอะครับในการช็อป
พี่ก็ต้องช็อปออนไลน์ค่ะแม้เมื่อกี้ก็เลยมีพี่ Messenger มาส่งไงง่ายที่สุดเลยนายรู้หรือเปล่าช่องทางออนไลน์ไม่ได้ดีแค่ความสะดวกของพี่หรือว่าคนซื้อคนอื่นเท่านั้นแต่ว่ายังมีพวกคุณแม่นี่แหละที่เขาชอบรีวิวสินค้าแล้วก็รีวิวเว็บไซต์ว่าเอ๊ะเว็บนี้โอเคหรือเปล่าเชื่อใจได้ไหมสั่งของจ่ายเงินไปแล้วได้สินค้าหรือเปล่าด้วย
อืม อืม
ที่สำคัญพวกคนที่เขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็ลงมาเจาะตลาดออนไลน์โดยเฉพาะก็เลยทำให้สินค้าแม่และเด็กนะกลายเป็นสินค้าที่โตมากที่สุดหนึ่งในห้าของตลาดออนไลน์ขายดีมาก
อืมจริงเหรอครับ
จริงสิไหน
แล้วทำไมล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากซื้อของออนไลน์เพราะว่าง่ายสะดวกประหยัดเวลาด้วยใช่ไหม
อืม
แต่ก็ทำให้ห้างสรรพสินค้าต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะเพราะตอนนี้ทุกห้างจะต้องมีส่วนที่เป็นของเล่นมีกิจืกรรมมีสวนสนุกให้เด็กๆมาเล่นฟรีจะได้ดึงดูดคุณพ่อคุณแม่ให้พาเด็กมาสุดท้ายจะได้มาซื้อของในห้างสรรพสินค้าบ้างไม่งั้นเนี่ยคนอื่นก็หันไปซื้อออนไลน์กันหมดไงอืม
อ ม อืมอย่างนี้นี่เองว่าแต่สินค้าเกี่ยวกับเด็กครับอะไรขายดีบ้างอะครับ
ก็นอกจากพวกสินค้าพวกเสื้อผ้าแพมเพิร์สที่เราเห็นกันเนี่ยก็มีพวกของที่เสริมทักษะ
ครับ
อย่างเช่นพวกนิทานการ์ตูนกิจกรรมหรือว่าเกมต่างๆนายรู้หรือเปล่าว่าเติบโตปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับยอดขาย
โอ้โห
ไม่น้อยเลยแม้ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีแต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกพร้อมจ่ายอยู่แล้วเพื่อลูกๆของเขาโดยเฉพาะตลาดของเล่นก็ดีไม่แพ้กันนายรู้ไหมว่าตลาดของเล่นสมัยนี้โตขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากเพราะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ของเล่นมีเสน่ห์แล้วก็มีความน่าสนใจ
อืม อืม อย่างนี้ผมต้องรีบมีลูกสักสองสามสี่ห้าหกคนก่อนแล้วกันนะครับ
จะรีบมีไปทำทีมฟุตบอลเหรอน้อง <laughs> แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องมีแม่ของลูกก่อนนะเออ
โอ้ยยังไม่ได้หาเลยอะทันไหมครับตอนนี้
ท่านอยู่ท่านอยู่แล้วยังเด็กอยู่